วันนี้มาเล่นการแข่งรถกันเถอะ <coughs> ใคร มานอนบ้านคุณ เอาไปลงทีวีฉันจะไปนอนบ้านคุณ ไปนอนด้วยนะ เพราะว่าเพราะว่า ฉันไม่ให้ลง ไปตบที่ จะเล่น ดูได้แต่ห้ามดูมาก เดี๋ยวจะเบื่อ เกมเดิม ใครชอบก็อย่าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจของคลิปนี้ บอกว่าบล็อก เขาจะไปนอนด้วยเหมือนเดิม ชีตุ้ม สูงไปชนรถเออรถที่มันขับผ่านที่เป็นตกแต่งอะเดี๋ยวก็ล้มแบบเรานะ สูงจนล้มเออฮะสูงจนล้ม มาอย่างไกลไปก่อน เออขี้เกียจทำตามลูกศรอ่ะ เอง ใครใครเห็นใครเลื่อนผ่านเออคลิปนี้อย่าลืมดูด้วย เอง ไปเถอะตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่เริ่มต้น อย่าลืมเอิมเอออย่าใครเจอคลิปนี้อย่าลืมบอกให้เขาหยุดเถอะหยุดใช้มอไซค์นี้เขาเป็นเขาใช้มอ โดนรถชน
Complete.
วาดได้ห้าคนวาดได้ห้าคน เราเป็นชนะ ใช่ ดูก่อนเหรอ ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นอิงได้ที่สองจำเห็นไหม อืม เราจะใช้สองแปดสาม ฐานของมอไซค์ มอไซค์ที่ สองแปดสาม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ขึ้นรับเหรอ อืม หนึ่งสอง จุลสกิจ จุลสเอ่อจุลสสิกเอ่ออะไรก็ไม่รู้ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่
สองแปดสาม
แปด หนึ่ง สองหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด แล้วก็อะไรอีกหนึ่งสองสาม เสร็จแล้ว เป็นแค่เลย จะขายได้ฟรีได้ มันเท่ที่สุด นี่มันมีพลังอยู่ตรงนี้ นี่ตรงเนี้ยเดี๋ยวชี้ให้พลังให้ดู อันนี้ไม่มีไม่มี อันนี้ อันนี้มี พลังเหมือนกัน อันนี้ก็มีพลัง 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 บัวใช้รถไหนนะ อันนี้เหรอ ไม่ได้อะขี้โกงเลยแกขี้โกงชัดๆหรือว่าบัวเพิ่งมีทอง บัวเพิ่งมาเล่นเกมนี้ก็เลยได้ทอง ทองแจกฟรี
ใช่บัวได้บัวได้เล่น
น่าจะหมายถึง เป้าหมายหรือเปล่าหรือว่าได้ได้จากเป้าหมาย เป้าหมายที่อ้วนใช้รับมอไซค์นั้นบอกรับเออ รับเงินมาฟรีอะ เยอะไหม เป้าหมายใช้ speed นี้ถึงจะได้รับฟรี ถ้าอยากได้แบบถ้าอยากได้แบบฟรีๆบ้าง จะสอนแล้วก็ไปเล่นดู ไม่ได้ อ๋อบัวเพิ่งรับเหรอ บัวเล่นเกมนี้ทุกวัน เกมมาเล่นนานแล้ว นอนลงก่อน เกมนี้ให้ติไปแกเกมนี้ให้ตีเป็นแกตีเป็นแก สามสองหนึ่งไป No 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 ใช้มอไซค์
Time out.
หนึ่ง
เราตีได้ยี่สิบสามคน
อ๋อแปดคน
เราตีได้ยี่สิบสามคน
ยิ่งตีได้แปดคน
คนสุดท้ายไม่ได้เรื่อง
อ่ะ มันขับ อย่างเดียว
เห็นไหม ขับแบบโดนตีแต่ตัวเองโดนตีหลาย
เนาะ ช้อปปิ้งเด็ก
บอกแล้วอันนี้
ซื้อได้นะ สองเออสองหมื่นเอง สองพันเหรอ โอ้ยสองพัน หรือสองหมื่นวะ
ไม่รู้อะ
ตัวนี้
ส่งรูปการแต่งตัวที่เราชอบที่สุดในเกมหนึ่งตัว เราเอาเป็นตัวนี้ตัวนี้ ก็รูปไงรูปตัวละครชุดที่ชอบ
นี่ มาแต่งชุดที่ชอบ ชอบกันวะ
มาแต่งชุดที่ชอบกันเลือกมาหนึ่งชุด
เป็นเป็นสไตล์สีฟ้าเหรอ
ไม่ใช่สไตล์ตัวเองที่ชอบ
ฟรีซิตี้ก็ข้าง ข้างในฟรีซิตี้ก็ต้องแต่งเหรอ
ไม่ เอาที่แค่โชว์ให้ดู
Result นี่นะ result ดูเสร็จ result อยู่นี่ result อยู่นะ ก็กูนอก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 กูน นอกูนอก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 ูนอ ตะกเดดาสิโอตะกไทยก็ไทยก็ตะกแต่ ตะกเดสิโอ เล่นเกมต่อไหม เจอกันในหอประชุมสังคม
แป๊บหนึ่งปรับจุดก่อน กนี่ตัวเอก
ปรับเป็นโปรไฟล์ก่อน มัน มาดูวิธีแต่ง มันเราได้ท่าดี แค่แค่แค่มันติดจนเป็นแบบอะไรนี่แหละเดี๋ยวทำให้ดู แค่ติดโอเค
เสื่อมติด
ท่าสวัสดี
อืม
กลายเป็น แค่นี้ก็จบไปแล้วนะคะบ๊ายบาย